อ่าที่สำคัญก็คือตรงกันเลยครับพี่น้องครับเนาะที่
อืม
อืม
ปู่ฤาษี
ค่ะ
อ่าตาตาไฟ
อืม
เพิ่นให้ไว้
อืมค่ะ
เพิ่นว่าหนึ่งในดวงใจอย่าทิ้งหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ก็มีหนึ่งจริงๆของเราเนาะ
ครับผม
หนึ่งตลอดสายเลย
หนึ่งเบิดเลย
อืม
นี่ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่คือ
ครับ อ
อืม
เก่า
ืม
แล้วมันมาชนคักๆนี่แหละนี่
อ่าตัวที่ส
ห้าหกหนึ่งนี่แหละ
โอ้
ความคิดเห็น
ครับผม
อืม
อ่านานาจิตตัง
ก็ ก็ดีอยู่ละอืม
อ่า
ยังยังยังถือว่ามีผู้ชมเนาะ
อ่าแสดงว่าอ่าติดตามอยู่
เออติดตามอยู่
อ๋อมิฉะนั้นพี่น้องเมื่อนี้มา
เออคือว่าแฟนคลับเรายังเหนียวแน่นอยู่ว่างั้น
ครับผม
อืมเขาว่าบอถอยแล้ว
อ่า
เขาก็จมอยู่ห้าห้าตีอยู่หกหกตัดออก
อ่า
จับเจ็ดเจ็ดก็ยังเอาตัดห้าหกแล้วว่าอุ้ยมันไกลๆเออห้าห้าหูเนาะเรา
อ่า <laughs> อืม
ประท้วงเรื่องหู
หูหาหูหก
อ่าหูห้าหูหกเลยเอาห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดจับก็เจ็ดห้าหกคิดเขียนไว้สองรอบขีดออก
อ่า เออ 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 อืม
อืม
เป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
<laughs> โอ้นี่ก็เงินวาสนาหน่อย
ครับผม
อืม
อ่าครับผมนี่
แล้วก็อย่างนี้เนอะ
หืม
มันมันนี่ก็เรื่องอันนี้ก็น่าคิดเนาะ
แล้ว
แผงลอตเตอรี่มานี่เนี่ยสอง
มานี่บ่มาฟังจอกหลอก
มามาวันนี้เนี่ย
อ่ะ
โอ้เพิ่งมา
อืมมา
เอาวันที่หนึ่งมาส่งบ่
มาเนี่ยนะอ่าลูกหลานเอามาส่ง
หืม
เอามา
พ่อได้หยิบไหมล่ะ
เฮ้ยหยิบอยู่แต่มัน
ฮะ ฮะ
มันบ่ตามเป้าหมายขนาด
เอา
เลขตั้งสองแผงยังยังบ่มีในตัวที่เขียนเนาะ
เอา
โอ้
โอ้เขามาสองแผง
มาสองแผงยังไม่มีตัวเอาเลย
เออมาสองคน บ่
โอ้
โอ้อันนี้ก็แปลก
แสดงว่า
เดี๋ยวจะให้มหาเฮงไปจับไว้สักสองชุด
อืม
แสดงว่าหายากอยู่ถ้างั้นนะ
ฮะ
อืม
<laughs> เลขง่ายๆ
เนาะ โอ
แต่มันได้อยู่ได้แผงละสามใบมันบอกครบ
้ หืม
อืมมันไม่ได้มันไม่ครบ
จะจะ อืม
มันไม่ครบ
มันโอ้ยังขาดอยู่
เอาพี่น้องเนาะเอามาติดตามอ่าปู่ฤาษีวังจบรอครับผมเนาะวันนี้
อืม ฟังเด้อฟังเด้อ อ่า ฟังฟัง
อ่า
คือคือมีแม่ฮัก
ครับ
โทรมาดังด่วนเลย
หืม
โอ้ยโทรเที่ยวก่อนก็ได้เว้าหยอกกันอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ลงเอาไว้อืม
โอ้
โทรมาถือบ่ปู
เอ้าจะว่าถูกอยู่บ่ของเราว่าเราปังปังทุกรอบ
โอ้ โอ้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่น
อืม
เพิ่นโทรมาสายตรงมา
ไว้ เอฟ ซี ก็แม่นแม่ฮักก็แม่น
โอ้เคยอยู่เคยเห็นน้ำกัน
เออ เออแม่ฮักก็เป็นไปได้
ครับผม
อืม
โอ้เพิ่นโทรมาบอกแนวทางว่าปู่
ไว้อันนี้สมมุติเนาะสมมุติ
ฮะ
ที่สมมุติพร้อมบ่ปู
สมมุติอีหยังล่ะ
บ่เออสมมุติ
หืม
นี่นะนี่ แต่ก็เอาไปตามเราว่านี่แหละ
โอ้เพิ่นเพิ่นบอกมา
ไว้บอกเป็นตัวเลยเนาะ
บอกเป็นตัว
แต่บอกเอาไว้ก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่จะจม ถ้าเป็นเด็กก็จะตีตูดนู่นแหละเราอะ
อืม อันนี้เลขแม่ฮัก
อืมแม่ฮัก
เพิ่น
ส่งมา
เสนอ ส่งมาให้
อ่า จากปากใต้นู่นนั้นเนี่ย
หือโอ้สามตัว
เออยังไงบอกบอกรู้จักเราเลยแนะนำลูกต้องซื้ออย่างนี้ด้วยนะว่างั้น เดี๋ยวนี้เราก็รอฟังเลขปูอยู่ว่างั้น
โอ้มันกับถ้าพังเลขปูคือกัน
อืม แต่ว่าตัวนี้มันมันมันมีกรณีตัวนี้นี่นี่
กรณีพิเศษ
ฮะตัวจุดเนี่ย
อืมอืมตัวจุดนี่มันกรณีพิเศษอยู่
หือ
แต่ว่าจะจะถามมหาเฮงกันเนอะ
เอา เอางวดไหนนี่กรณีพิเศษ
งวดได้แล้วพ่อ ก็
งวดนี้เนี่ย
<laughs> เอามา
ใช่งวดงวดประจำวันที่สิบหกนี่ไหม
เออสิบหกนี่แน่
สิบหกนะพี่น้องนะ
แต่ที่ที่นี้แล้วว่าหกหนึ่งแปด
อืม
ให้ซื้อ หน้าหลังอย่างเงี้ยนะ
โอ้สามตัวหน้าสามตัวหลัง
เออ แต่เราว่า มันบอกเคยผิด
อ่า
บอกเคยผิดเลยแหละไป ในชีวิตของเรานั่น
โอ้
ห้าหนึ่งเจ็ดจะซื้อแบบแบบแบบนี้นะอยู่นี่สามตัวอยู่หน้านี่สาม
อ่า
ซื้อแล้วมันได้อย่างละใบเนี่ยเลขมาสองแผงมันบ่มีที่
อื
อ๋
บัด
ม
อ
อ่าเข้าใจบ่
ไปหาซื้อหน้าซื้อหลังสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อ่าอ่า
โอ้แต่ว่าตัวตีไม่มี
มันมันมันหมุนกี่ครั้งนะอยู่ข้างหลังแล้วอ่ะ
อย่างละสอง
โอ้ยอย่างละสองอ่ะ
อืมครับผม
หน้าหน้าสองหลังสองถ้าสามตัว
อืม อืม
ท่านบอกว่ามันเรียงแบบนี้ด้วยเหรือพ่อ
แบบนี้ห้ามซื้อกลับไปอย่างอื่น
โอ
โอ้ไม่ให้ซื้อกลับด้วย
้แต่ว่าต้องเรียงกันแบบนี้ถ้าเจอหน้าเจอหลัง
บอกต้องต้อง ต้องมาอย่างนี้นะมาเองไปจับไปอย่างละใบละใบละใบก็
อืม
ใบใบหนึ่งใบอย่างนี้ก็ต้องเป็นสองเนาะ สองเลยคู่หน้าคู่หลัง
ครับ
แต่ห้ามสับเลขให้
อืม
อ่า
อยู่ไปตามระเบียบ
ให้อยู่ตำแหน่งนี้เลย
ตำแหน่งเนี่ย
อ๋อ
โอ้ เอาให้แผงเขาก็ปวดหัวเลขได้สามคู่มันทำไมบ่มีเออ
<laughs> โอ
อืม
อืมได้อยู่ได้ได้อย่างละใบละใบ
้ ไม่
อื
อื
ม
ม
เหลือ เหลือสองคู่นี้บ่ได้อันนี้ได้อยู่หน้าหลัง
อืม
อืม
เนี่ย มาตั้งสองแผงแล้วเนี่ย
อ่า
อืม
อืม
แต่ว่า
แล้วว่าเลขแบบนี้หมายความว่าผู้ทำมาแบบนี้ต้องต้องเก่งเก่งที่สุด
อ่า
ไอ้ผู้ขาย
โอ้อันนี้
เออเก่ง
อันนี้ถ้าถ้าทำ เข้านะนะ
อ่า
ได้เยอะกว่าเลขท้ายสองตัวด้วย
เอาแม่ก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
คือคือเป็น
อ่า
อ่า
แนวทางอ่ะสามตัวหน้าหรือว่า
อ่าอ่า
อ่า
สามตัวหลังเนาะ
อ่า
ครับ
พ่อเนาะ
อ่าอ่า
ผม
โอ้นะคะสามตัว
อ่า
แต่ว่า ถ้าขึ้นฮอดเราเนี่ยก็ไปลำบากแน่ได้นั่งเครื่องบินนู่นน่ะไป
โอ้เพิ่นอยู่
โอ้
เออ
ไกลอะ
ขึ้นเครื่องเลย
ขึ้นเครื่องเด้อยู่ปักใต้นู่นเนาะ
โอ้เพิ่น
อันนี้ของแท้เลย
ค่ะ
แต่มหาเฮงก็บ่ถามปู่เนาะว่าทำไมจุดไว้ตัวนี้
อืมพูดไปยังล่ะปู่
หือ
เออนี่
โอ้จุดตัวนี้จุดตัวจุดเนี่ย
เออนี่แหละ
โอ
มันเลย้มาตำพอเราบอกมาปุ๊บแม่มันทำไมมาตำกันแท้
โอ
กับวันที่พูดค้างไว้ว่าเรื่องไปส่งน้ำปู่กูเกี้ยวมา
้
นี่มันเกิดตัวนี้นี่นี่
อืม
โอ้ที่ว่าสามตัว
อืม เออ ทำไมเหมือนกันแท้
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยบ้านนี่
นี่ทำไมจุดไว้
โอ
จุดไว้เฮ็ดหยังล่ะพี่น้องเอ้ย
เออจุดนี่มีความหมาย
้
อ่า
อืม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 
แล้วก็บอกได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งจ้อย
โอ้ตรงตรงเลย
เออเหมือนกันอย่างนี้เนี่ยอืม
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ห้าหกหนึ่งมาจากบ้านกูกูแก้วหลวงปู่นี่ก็ห้าหกหนึ่งอย่าลืม
อืม ครับ โอ
แต่เพียง้ว่าเราบอกบอกว่าหมุนกี่ครั้ง
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
หนึ่งหกมันก็อยู่ในนี้ไง
เอา
อ่านี่
หนึ่งหก มีห้ามีอะไรของ
เอา
นั่น
ปู่นะ
ก็มีตัวเดียวกันเลยตัวนี้
อืม
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนจะรวมไปยังไง
อ่าเราไม่รู้
อืมอืม นี่ อืม
โอ
อืม้นี่ อ้าว ทำไมมาเป็นอย่างนี้เนาะกลางคืนมา
โอเอะใจเลย
โอ้ยตามไปกู
อืม โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย เอาพิจารณาด่วนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อันอันนี้ของแท้
ครับ
ถ้าสายธรรมสายบุญเรา เราคงบอกแพงหรอกถ้าแพงเราบอกกล้าโทรมาบอกลูกหลานหรอก
อ่า
อืม
โอ้ ที่นี่เนี่ยเพิ่นหมดปีเลยถือ
โอ้ตลอด
โอ
ส้ลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยพี่น้องวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะแนวทาง
อ่า ครับผม
สามตัวหน้าว่าจะอยู่หน้าหรือหลัง
อ่า อ่า
พิจารณาดู
แล้วก็ตรงตัวด้วย
ต้องตรงตัว
ต้องตรงด้วย
อ่ะใครอยากจะตาม
ต้องตรงห้ามกลับ
อ่า ห้ามกลับ
ห้ามสลับ
อื
อืม
เพราะว่าสามตัวท้ายสามตัวหน้าของรัฐบาลไทย
ม อืม อ่าอ่า
อ่า
รัฐบาลไทย
น้องพี่น้องรางวัลสามตัวท้ายมีสองรางวัล
อ่าเพิ่นหมุนสองเทือ
อ่า
หมุนหน้าสาม
เราสอนแล้วเพราะว่าบ่เคยรู้จักเนาะ
ค่ะ
อ
เอื อ
ม อ่าส่วนมากก็จะ ถูก
อันนี้ผู้ผู้เล่นแล้วเอามากลางให้ดูอันคนที่ขายเลข
ถูกยาก อ่า
โอ้คนทำเลขได้แบบนี้มานี่บริษัทนี่
อื
บ่แม่นธรรมดาว่ากัน
ม ไม่ธรรมดา
อืม
ตามเราเขาว่า
เจ้
คนขายลอตเตอรี่ก็ได้งงเลย
เออคนขายลอตเตอรี่ก็งงกันโอ้
อืม
สิไปหาจากไหนสามตัวเลย
บ่ได้เด้อนี่ยังไงวะเออ
อื
เขาก็โจทย์ไปเหมือนกัน
ม
ก็จะหาเหมือนกัน
โอ
อืม
้
เออ ของเขาก็บ่มีบัดนี้
ครับผม
อืม
อืม
แล้วเราบ่ให้เปลี่ยนตำแหน่งเนอะถ้าว่ามันออกมาเป็นหกห้าหนึ่งก็ไม่ได้
เออ
อืม
อืม
คือคือคือจะหยิบยังไงก็ได้หกหนึ่งแปดสามตัวท้ายอะไรก็แล้วแต่พิจารณาดูหรือว่าจะเป็นข้างหน้าสามตัวแล้วก็ข้าง
อ่า
อ่า
หลังก็คือ
อ่า
หกหนึ่งแปด
อืม
แบบนี้เนาะปูเนาะ
อืมอืมอืมถูกต้อง
โอ้ เอาผู้ใด
อืม
อันนี้ก็ซักรายละเอียดกันหลายชั่วโมงเติบเราผู้บ่รู้จักเนาะ
ก็กว่าจะ เออกว่าจะเข้าใจเต้
อ่าแต่ว่ามันโดนใจตรงจุดนี่แหละ
โอ
ไม่เป็นยัง้ไงปูบรรจุด
จุดหมายความว่ามันตรงกับหลวงปู่กูแก้วที่หลังจากทำบุญมา
โอ
มันมาได้นิ้มิตตัวนี้น่ะ
อืม
เอาปูข้างไว้มือนั่นพี่น้อง
อ่า
ว่าไปรดน้ำปูมาก็
อ่า
ย่ามขึ้นกับมาฝันเลย
อืม
ว่าเพิ่นนำมาให้
อืม
บอกยินว่าสั่นอยู่เฮ้ยเฮ้ยจังไดเพิ่นนำ
บ่ได้นิมิตเลยนั่งเว้ากันเลย
โอ้นั่งคุยกันเลย
เหมือนกับที่ว่างัดหัวเข่ากันขึ้นมารอบนั้นนะ
โอ
อืม
โอ้มขึ้น้มานั่งบนก็บ่ยอมนั่ง
อืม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 
หลวงปู่ก็ว่านั่งข้างล่างนี้นะนั่งข้างล่างนี่แหละ
โอ้คือสัมผัสเลย
เอออันนี้มาก็เหมือนเดิมมันนะ
อ่ะ
อืม
ทีแรกว่าจะมาเปิดเผยวันนี้
อืม
ญาติ
ฮะ
บ้าลุงหาเนาะ
อ่า
บอกว่าอย่าเฝ้าเปิดเปิดเขาก็บ่มาแล้ว
อ่า อ่า
ก็ได้เลยเราบ่อยู่เลยเปิดเลย
อ่า
เอาพิจารณาเมืองเอาพี่น้อง
นี่แหละมันทำไมมามาอันเดียวกันตรงคักตรงแน่ป่านนี้เอ้า
อืม อืม อืมอ่า
ก็ห้าหกก็เป็นเลขล่างงวดก่อนเนาะ
โอ
อ๋อ้ที่พูดไว้ปู่ว่าอยู่ในนั้น
อ่าเออเออเอออยู่ในนั้นน่ะ
แต่ว่าหนึ่งกับหกมันกับมีแต่ตองหวดแล้ว
อ่า
อืม
หาศูนย์น่ะเป็นเลขทูบเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าห้าศูนย์นะที่ต่องวด
อืม
ไอ้ตองหวด
ห้าศูนย์นี่ก็บ่แม่นธรรมดาน่ะนี่เนาะ
อื
อืม
อืม
ม
ว่ามันมีสามตัวแต่ว่าตัวเทิงแอดอ่านบ่ออก
อืม
อืม
อ่านบอกเคยบอกเอาเลย
ก็เลยไม่เขียนก็ บ่เอาเลย
อืม
<laughs>
ตัดทิ้ง
อื
อืม
ม
ตัวอ่านไม่ออกคือไม่ถูก
อ่าเพราะว่าคุมเครือคุมเครือ
คุ้มเครือ
อืม
แต่หนึ่งรอบนี้หนึ่งหนึ่งในหัวใจเลยเนาะ
โอ้หนึ่งในดวงใจ
เออหนึ่งหนึ่งในดวงใจเลยแล้วก็มาตรงของของแม่ฮักพร้อมนะ
โอ้ ครับผม
อืมเพิ่นเอามาเมื่อใดแล้วนี่ปู
เอามาหลังจาก
เมื่อวาน
ฝันแล้วบอกแม่
อืม
เอา
โทรมาบอกอย่างดีเนาะ
โอ้ก็เลยมาต่ำตึกเลยต่ำตึงเลยเลขตัวนี้
แบ่งปัน เอฟ ซี แฟนช่อง
แทงใจเจ้าของแป๊บเลยห้าหกหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
อืม
อืม
นะสามนี่พอละว่างั้น
อ
บางคืรั้งถ้าได้สองชุดเราก็ว่าถูกหมดเลย
ม ครับ
เออ
อืม
ถูกยังไงถูกหมด
อืม
ถูกถูกทั้งส
มีรอบหนึ่งว่าถูกหมด
ถูกทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลังหรือเปล่า
อืม
เออประมาณนั้นนะ
โอ
โอ
อืม
้
้พี่น้องเอ้ย
แต่ต้องเรียกกันเด้อพี่น้องเด้อ
บางครั้งแต่ว่าต้องถูกแค่นี้แหละ
ต้องถูกด้วย
ต้องถูกอย่างเดียว
โอ้พี่น้อง
คำว่าต้องถูกเอาไว้พอเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
แบบนี้นี่ส่งเสริมรัฐบาลโดยตรง
ครับผม
อืม
เพราะว่ามันสามตัวหน้าเด้
อ่า
ภาคบังคับ
อ่า
สามตัวหน้าสามตัวหลังภาคบังคับส่งเสริมรัฐบาล
<laughs> เออ เอาพี่น้องเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
ส่งเสริมสลากกินแบ่ง
เอาพี่น้อง แอดมินจะมาสรุปแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกได้พี่น้องเด้อสำหรับเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังก็คือเนาะอยู่ในสี่เหลี่ยมนี่พี่น้องหกหนึ่งแปดห้าหนึ่งเจ็ดห้าหกหนึ่งหาให้ได้ปู่บอกด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าแนวทางของปู่ที่ได้มาสามตัววันนั้นก็คือห้าหกหนึ่งครับมันตรงกันพี่น้องเนาะแต่ว่าปู่ก็อย่าลืมเนาะกลับหัวอ่าได้พี่น้องเด้อเป็นห้าเก้าหนึ่งพร้อมเนาะพี่น้องอย่าลืมตัดเล่นครับผมเนาะหนึ่งหกก็ให้มาต่องวดหนึ่งในดวงใจครับเนาะสกสกมันมันครับผมอ่าขอให้มีอ่าลำลำเรื่อยๆไปเหมือนกันและพี่น้องเด้อใครที่ติดตามแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับผมเนาะได้เป็นยังไงก็ตั้งรอสรุปโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะที่สำคัญมีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีครับ